ไป
แบตมันคือหลายแท้วะ
ไป ซาดไปตั้งมื้อเช้าพู้นวางว่าเราสิไปนะซาดไปเบิดมื้อ
ไปไหน
หมาบ่แดก <laughs>
ไอ้อุ้มว่าจังหาแล้วกูสาถิ่มได้ก็สิว่า
รีวิวเนี่ยรีวิวเนี่ย
เป็นยังไงครับ อะไรหกสกปรกสิบ
อันเขาบอกในน้ำคนหัวจักเด้
เสียบ
อืม
เออคนบ่รู้จักก็ขี่
ไอ้อุ้มก็สิว่าเอ้ยกูบ่เฮ็ดให้มึงกินจักเทื่อจังซี้แม่นบ่พี่
ส่งมึงเดี๋ยวเถอะส่งมึงเนี่ย
อืม
จะเป็นมากนอแมงเลยกูอีกดัดไหมไปไปเอาส่งอันนี้
ตัดตัดเองตัดเองพอไหมนี่แพงกว่าบอลเกตพอ
ยี่ไหมไป อีหยังสั่นกูแบตกูก็สีมันนะ
เพื่อนนี่ไม่ต้องหาหยังนี่เพื่อน
ยัง
เศร้าบาท
สบาย
ไปอยู่เอาน้ำปลามาอีกเนี่ย
อีกบ่
เอาน้ำปลามาอีกเนี่ยเออเอาอีกดิ
ใครอยู่เอาน้ำปลามาอีกนะ
เสียอยู่
ห่วยอย่าอย่าว่า
มันบ่มีมันบ่มีรสดี
ยังก่อน
น้ำปลาก่อน
เอาตักเห็นไหม
มาลงไป
เข้มเข้มไอ้บ้านี่
คนวันนี้อ่ะ
บ่
คนแง่เลยพี่
ลวกปากคนใช่ปะไม่ ต้องเสียม
ดาพรเหรอ
คนจะบอกมันไม่แนมหนาเขาอยู่
ตอนนั้นนี่เอ๋มึงจำได้อยู่ว่ามึงมาแต่หน้าพ่อมึงนั่นขับรถคนละคันอยู่แถวไหนใช่ไหมกูพ่อเอกกูซัดใส่แล้วบอกเข้มกูอ่ะพรขับรถน้ำกลนโอ้ยกูก็จนบ่กล้าพ่อหนาต้องเข้มเป็นเดือนเลย
โอ้แล้วจะสีเห็ดไปว่าซั่น ผมฮา
เด้อซิตี้พอขับโบดแม่นซีน่าสิพอ
เพื่อ
ไล่ซิก
ในซีกนี่เทียมแวนเนอร์เก่าจีโบแวนเนอร์
แม่นแม่นแม่น
ปารีสกับลีเวอร์แข่งพร้อมกันได้หมดเนี่ย
บ้า
ตีสองหก
กูสิเบิ่งลิเวอร์เอ้ยกูสิเบิ่งปารีส
แล้วขอเบิ่งลีเวอร์
ปารีสเจอกันหยัง
เอ่อ
ได้สิบ่วะ
ไล่ซิกไล่ซิกแต่โค้ชมันบ่เก่งมันมันบ่เคยคุ้มมันซูเปอร์สตาร์หลายปานนี้จักเทื่อ
ในซีกวะ
อืมปารีส
อ๋อปารีสแม่นกว่าซูเปอร์สตาร์หลายโพดปารีสเกมนี้
บอกว่ามันเก่งสร้างทีม
ไอ้กี้บ่กินบ่ ไอ้กี้
แต่ว่าบอกซื่อว่าอันนี้เด้
อืม
ปารีสอะมันซื้อหลายตัวไอ้พวกสีเกษียณหน้าบาทก็มาละหน้าบาทก็อยู่เลยหน้าบาทอยู่ปารีส
แม่น แต่หน้าบ้านได้เป็นตัวสำรองได้ดอนนารุมาปะ
แซ่บบ่ครับ
เออเออเอามาเออ เจ็ดพี
หมดความหวังแล้วตอนนี้